สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้พบกับครูพัฒน์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เสียงของสระนะคะ เสียงของสระในภาษาอังกฤษนั่นเอง นะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเราเรียนสระอะไรไปนักเรียนจำได้ไหมคะ สระอะไรคะ ant ใช่ไหมคะ an แล้วก็ at นะคะ at an at นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาต่อกันที่ am นะคะ am am นะคะ เรามาดูกันนะคะ รูปสระในภาษาอังกฤษก็มี 5 ตัวนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะลูกมีตัว A E I O U จริงๆพยัญ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีพยัญชนะ 26 ตัวใช่ไหมแต่ว่าเขาตัดออก 5 ตัวมาเป็นสระนะเขาจะเหลือแค่ 20 นะคะ มาค่ะดูการให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนคำอ่านลงในช่องว่างนะคะ ข้อ 1 am a m am a m am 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 a m am นะคะ ข้อ B b m เป็นสระ m ใช่ไหมคะ b m bam b m bam b m bam นะคะ ข้อ 3 the m dam the m dam ข้อ 4 f m fam f m fam ข้อ 5 h m ham h m ham ข้อ 6 j m jam นักเรียน อ่านตามคุณครูนะลูกนะ j m jam K m cam K m cam นะคะ L m lamb L m lamb M m mam M m mam นะคะ N m nam N m nam P m pam P m pam นะคะ ทันไหมลูก ค่อยๆเขียนไป นะคะ ไม่ทันไม่เป็นไรเรากดดูใหม่ได้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้สระอะไรคะตัว A ใช่ไหมคะ A G นะดูหน้านี้เป็นอะไรคะ E N นะ E N เขาเปลี่ยนสระแล้วนะคะเด็กๆเปลี่ยนสระแล้ว นะจากสระแอเป็นสระ A ใช่ไหมคะ A N อ่านว่าอะไรคะ A N อ่านว่า เบน สระ A ใช่ไหมคะ B E N เบนใช่ไหมคะ B E N เบน หรือ B A N N B A N N อันนี้ออกเสียง phonics นะคะเป็น phonics ต่อไปนะคะ หรือจะสะกดแบบที่คุณครูสอนนี่ง่ายสุดแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ มาเลย b n นะ ถ้า n ก็จะมีสระ a แล้วก็ตัวนอหนูใช่ไหมคะ b n ben b ก็ใบไม้ใช่ไหมคะ b n ben d n den f n fen h n hen J N jen K N ken L เอ๊ะคุณครูเร็วไปหรือเปล่า R อ่ะ L L N len นะคะ M N men N N nen P N pen P N pen S N sen T N ten T N ten Y N yen Y N yen แบบฝึกหัดของครูนะคะ อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ลูก ที่ 30 แล้วก็ 31 นะคะ แบบฝึกหัดนะเด็กๆค่อยๆ ฝึกทำไปนะคะลูกนะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเซตนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมีจะสังเกตเห็น QR code อีกตัวหนึ่งนะคะ QR code ตัวนั้นนะคะ จะเป็นคำตอบให้นักเรียนว่า สิ่งที่นักเรียนเขียนถูกหรือเปล่านะคะ เฉลยแบบฝึกหัดคุณครูก็มีให้นะคะ แต่ครูอยากให้ทำตรงนี้ก่อนนะ ค่อยไปดูเฉลย โอเคไหมคะนะสำหรับวันนี้ bye bye love you นะคะ โชคดี Good luck นะคะ see you soon นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย